Channel นี้สนับสนุนโดย ACK Game Top Center เติมเกมราคาถูกขายบัตรเติมเกมครบวงจรชำระเงินได้ทุกธนาคารเลย True Money Wallet ก็ได้ เติมง่ายเติมไวสะดวกสบายกันไป และที่สำคัญที่สุดที่นี่เขาจดทะเบียนธุรกิจถูกต้องนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยปลอดภัยแน่นอน 100% นะครับผมลองเข้าไปดูที่หน้า Facebook Fanpage ของ ACK Game Top ก่อนได้ เขารับเติมหลายเกมมากๆเลยนะครับลองเข้าไปสอบถามเขาดูบางเกมโปรโมชั่นมานี่แบบว่าลดถูกลง 20 30 40%นะกระหน่ำใจกันไป เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคิดจะเติมเกมอย่าพลาดเลยนะ เติมที่ ACK Game Top Center ดีอย่างแน่นอนนะ แอดไลน์ไปเลยก็ได้ที่ ไลน์ @ACK Top Up นะครับยังไงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปก็ฝากทิมเข้าไปเติมกันด้วยละกันนะครับเติมคนละนิดคนละหน่อย ถือว่าได้สนับสนุนช anel นี้ให้สามารถทำคอนเทนต์ดีๆต่อไปได้เรื่อยๆก็ฝาก ACK Game Top ไว้ด้วยละกันนะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการตอบคอมเมนต์ของเกม Harry Potter Magic Awakened นะซึ่งผมจะมานั่งไล่ตอบคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์เลยนะครับที่ได้โพสต์กันเข้ามานะครับใต้คลิปเกม Magic Awakened Harry Potter นะพูดผิดพูดถูกนะ EP นี้เป็น EP แรกนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์เพื่อนๆในคลิปแรกของเราจนถึงคลิปล่าสุดนะฮะมีคอมเมนต์อะไรบ้างนะครับถ้าใครนะครับนะมีข้อสงสัยหรืออยากจะพูดคุยอะไรกันนะครับสามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ได้ผมจะมาตอบให้ในคลิปตอบคอมเมนต์นะครับผมเอามา เรามาเริ่มเลยนะครับอธิบายเข้าใจได้ง่ายดีละเอียดมากค่ะไอ้นี่พวกอวยแบบพวกอวยเนี่ยผมขอขอบคุณจริงๆนะครับแต่เดี๋ยวผมจะขอข้ามๆไปเลยเพราะว่าอยากจะได้คอมเมนต์ที่เป็นคำถามเพื่อที่ได้สร้างประโยชน์มากกว่าแต่ผมขอขอบคุณจากใจจริงมันเป็นกำลังใจที่ดีมากเลยนะครับเวลามีคนมาบอกเฮ้ยอธิบายดีละเอียดดีมีประโยชน์อะไรเงี้ยผมจะปลาบปลื้มใจมากขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์กันนะละเอียดมากทำมาอีกชอบมีประโยชน์ครับนี่สุดยอดเข้าใจแจ่มแจ้งอะไรก็ว่าไปนะ Echo Grade นะครับ ที่มันเป็นเลขตัวเลขเนี่ยมันหมายถึงอะไรหรอครับ Echo Grade เหรอเดี๋ยวนะEcho Grade นี่ใช่ไหมเดี๋ยวก่อนนะ นี่ใช่ไหมครับข้างบนใช่ไหม Echo Gate ข้างบนนี่ใช่ไหมครับมันก็คือนะครับระดับของการ์ดนะครับที่เปิดได้ในการ์ดโบนัสเนี่ยในพวกการ์ดโบนัสเนี่ยนะครับนะยิ่งเปิดได้แบบเพิ่มบวกเลเวลเยอะๆ Echo Gate มันจะยิ่งสูงขึ้นนะครับเนี่ย Echo Gate นะครับระดับสีฟ้าระดับสีม่วงนะครับระดับสีทองมันก็จะมี Echo Gate ที่สูงขึ้นนะครับและยิ่งถ้าเปิด skill นะครับได้ skill ระดับแบบบวก2เลเวลเยอะๆ Echo Gate มันก็จะมากขึ้นมันเป็นการบ่งบอกระดับของ Echo อันนั้นเท่านั้นเองนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่า Echo Gate สูงสูงที่สุดจะดีที่สุดเสมอไป นะเพราะสุดท้ายแล้วมันก็อยู่ที่ว่า skill ที่เปิดได้โบนัส skill เนี่ยมันใช้หรือเปล่านะ <laughs> ถ้ามันไม่ใช้มันก็ไร้ความหมายถูกปะล่ะรวมการ์ดยังไงหรอครับทำไม่เป็นบางอันมีบวก2บวก3รวมการ์ดยังไง ผมว่าน่าจะหมายถึงการสุ่มหรือเปล่า การสุ่มเนี่ยที่แบบว่าเห็นมันการ์ดมันแบบเนี่ยบวก1เนี่ยนะ7บวก1อะไรเงี้ยใช่ไหม เนี่ย นะครับเอ๊ะเนี่ย8บวก2อะไรแบบเนี้ยนะครับซึ่งไอ้ตัวบวกตัวหลังเนี่ยแหละมันได้จากโบนัส Echo นะโบนัสการเปิด Echo ซึ่งตรงเนี้ยมันสุ่มเราต้องเปิดนะครับนะซึ่งผมได้เคยสอนไว้แล้วผมจำได้ผมเคยสอนไว้แล้วว่าวิธีการเปิดหา skill นะครับนะว่ามันต้องเปิดยังไงลองไปไล่ดูคลิปย้อนหลังได้นะครับอันนี้ผมได้ทำคลิปแนะนำไปไว้แล้วนะครับ ทำต่อเลย Echo ได้มาเยอะแต่ซ้ำเอาไปทำอะไรได้เอาไปตีบวกได้ครับ Echo เยอะๆเนี่ยเป็นเศษในการตีบวกอย่างดี <laughs> นะเป็นวัตถุดิบในการตีบวกนะครับพี่พอรู้วิธีออกหอตัวเองไหมครับนะ เวลาพี่จะไปไหนเนี่ยพี่กดแผนที่เอาเลยครับ เวลาพี่จะไปไหนพี่กดแผนที่เอาดื้อๆซื่อๆเลยครับเนี่ยแล้วมันเราก็เลือกเอาเราอยากจะไปไหนนะ <laughs> ง่ายๆนะครับ เสียงทุ้มมากอันนี้บูลลี่นะอันนี้บูลลี่ <laughs> อันนี้บูลลี่นะครับ ขอไกด์เกมนี้เยอะๆเกมสนุกใช่เกมสนุกดีเนาะสนุกดีนะพี่ครับหาคาถาใหม่ยังไงล่ะครับเติมตังค์นะเติมตังค์สุ่ม นะสุ่มตามกิจกรรมต่างๆนะครับ สอนวิธีอัพด้วยสิอัพ buff การ์ดเลยอ๋ออันเนี้ยผมสอนไปแล้วนะผมสอนไปแล้วที่คลิปนี้ครับ เนี่ยผมสอนไปแล้วที่คลิปนี้ลองไปเปิดดูได้คลิปนี่ฮะเทคนิคการอัปเกรดและการหาโบนัส Echo อันนี้นะผมได้สอนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ